แผงลอตเตอรี่แน่นแน่นอน แจ็ค แฟนฉันเปิดใจเป็นคุณพ่อป้ายแดงเผยโฉมลูกชายน้องคากิวัยแรกคลอดบอกน้ำหนักตัวกี่พันกรัม เป็นคุณพ่อป้ายแดงอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีแจ็ค แฟนฉันหลังภรรยาสาวใบหม่อนกิติยาคลอดลูกชายน้องคากิเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจผ่านรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ที่ตนเองเป็นพิธีกรซึ่งระหว่างนั้นมดดำคชาภาพิธีกรร่วมได้ถามถึงความรู้สึกต่างๆพร้อมกับถามเรื่องปล่อยโฮงให้ แจ็ค แฟนฉันวันนั้นที่ร้องไห้เพราะตื้นตันใจและอีกอย่างคือต้องแยกกับภรรยาเพราะภรรยาไปบล็อกหลังวันนั้นมันตื่นเต้นและกดดันอะไรหลายๆอย่างด้วยเลยร้องไห้ออกมา นอกจากนี้แจ็ค แฟนฉันยังเผยอีกว่าฤกษ์คลอดของลูกชายนั้นหมอช้างเป็นคนให้มาตอนแรกหมอช้างบอกว่า หกจุดศูนย์เก้า หกโมงเช้า แต่ได้ปรับใหม่มาเป็นช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็นคือ สิบหกนาฬิกา และในช่วงของการสัมภาษณ์นั้นแจ็ค แฟนฉันได้เปิดเผยตัวเลขน้ำหนักตัวแรกคลอดของน้องคากิคือ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า กรัมที่ออกมาตัวใหญ่จ้ำม่ำมากน่ารักน่าเอ็นดูมาก ต้องบอกว่างานนี้บรรดาลุงป้าน้าอาที่เป็นแฟนคลับพ่อแจ็คต่างพุ่งตรงไปที่แผงลอตเตอรี่กันแบบด่วนๆแล้ว เลยเพราะต้องเกลี้ยงแผงแน่นอน